กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณยายคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆตามลำพัง เพราะลูกชายคนเดียวของเขาไปทำงานอยู่ในเมืองที่ห่างไกล วันหนึ่งมีจดหมายจากลูกชายของคุณยายส่งมา คุณยายดีใจมาก แต่เพราะคุณยายไม่รู้หนังสือ จึงอ่านจดหมายไม่ได้ พอดีก็มีซามูไรคนหนึ่งเดินผ่านมา คุณยายจึงขอร้องให้ซามูไรอ่านจดหมายให้คุณยายฟัง นี่นี่ท่านซามูไร ข้าได้รับจดหมายจากลูกชายของข้า แต่ทว่านั้น ข้าไม่รู้หนังสือ ช่วยอ่านจดหมายให้ข้าทีเถอะ คุณยายยื่นจดหมายให้ซามูไร ซามูไรจ้องมองจดหมาย สักครู่หนึ่ง เขาก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมา คุณยายตกใจสุดขีด จึงรีบถามซามูไรว่า มีข่าวร้ายเขียนไว้หรือ ไม่ว่าเรื่องอะไรข้าก็รับได้ทั้งหมด กรุณาอ่านให้ข้าฟังด้วย หากแต่ซามูไรเอาแต่ร้องไห้โดยไม่ยอมปริปากพูด โถโถโถ มันต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากแน่ๆเลย คุณยายคิดจากนั้น คุณยายก็เริ่มร้องไห้บ้าง ในขณะนั้นเอง มีคนขายหม้อดินคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี เมื่อคนขายหม้อดิน เห็นซามูไรและคุณยายกำลังร้องไห้อยู่ เขาจึงถามคุณยายว่า ไม่ทราบว่าท่านทั้งสองเป็นอะไรไปหรือ ทำไมถึงได้ร้องไห้ร้องห่มกันเช่นนี้เล่า ซามูไรกับคุณยายไม่ตอบ คนขายหม้อดินเห็นจดหมาย จึงหยิบขึ้นมาดู จากนั้นเขาก็เริ่มร้องไห้ ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่างก็แปลกใจ ที่เห็นคนทั้งสามคนร้องไห้ ผู้คนจึงพากันมามุงดูแล้วถามไถ่ว่า อย่าเอาแต่ร้องไห้สิ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ถ้าลำบากหรือติดขัดตรงไหนอะ พวกเราจะช่วยเอง คนขายหม้อดินจึงพูดว่า เมื่อปีก่อนโน้น ข้าไปขายหม้อดินซึ่งระหว่างทาง ข้าหกล้ม ทำให้หม้อดินแตกหมด ข้าเสียใจมาก แต่ก็ยุ่งจนลืมร้องไห้ไป พอมาเห็นคนสองคนนี้ร้องไห้ ข้าจึงนึกขึ้นได้ถึงความเสียใจที่ข้าลืมไปแล้ว ดังนั้น ข้าก็เลยร้องไห้ยังไงล่ะ ฮะ อะไรนะ ร้องไห้ด้วยเหตุผลแบบนี้ก็ได้เหรอ ผู้คนมองคนขายหม้อดินด้วยความละอาใจ จากนั้นพวกเขาก็ถามคุณยายว่า แล้วคุณยายล่ะ ร้องไห้ทำไม คุณยายกลั้นน้ำตาแล้วตอบไปว่า ในตอนแรกข้าได้รับจดหมายจากลูกชายที่ไปทำงานในที่ที่ห่างไกลมาก แต่ข้าอ่านหนังสือไม่ออก เลยให้ซามูไรท่านนี้อ่านให้ พอซามูไรท่านนี้ก้มมองดูจดหมายได้ครู่เดียว ท่านซามูไรก็ร้องไห้ ข่าวคราวในจดหมายต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆ พอคิดแบบนั้นแล้ว ข้าก็เลยกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผู้คนทั้งหลายเพิ่งเข้าใจ จากนั้นพวกเขาก็พูดกับซามูไรว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ท่านซามูไรช่วยหยุดร้องไห้เถิด แล้วบอกคุณยายกับพวกเราให้รู้หน่อยว่า ในจดหมายนั้นเขาเขียนว่าอะไรบ้าง ซามูไรปาดน้ำตา แล้วเงยหน้ามองมายังทุกๆคน จากนั้นเขาก็บอกว่า ที่ข้าร้องไห้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวคราวในจดหมายอะไรหรอกนะ แต่พอดีข้านึกถึงสมัยที่ข้ายังเด็ก เพราะตอนเด็กๆข้ายังอ่านหนังสือไม่ได้ เพราะเป็นคนที่ไม่ขยันเรียนเอาซะเลย ตอนนั้นข้าจำได้ว่าข้าเจ็บใจที่ตัวเองอ่านหนังสือไม่ได้ พอนึกถึงความหลังก่อนที่จะมาขยันเรียนหนังสือ ข้าก็เลยร้องไห้ออกมา ฮะ อะไรนะ ร้องไห้ด้วยเหตุผลนี้ก็ได้เหรอ ทุกคนทำหน้าละอาใจ ซามูไรหัวเราะเยาะๆ จากนั้นเขาก็อ่านจดหมายของลูกชายของคุณยายให้คุณยายฟังว่า แม่ครับ ผมสบายดี แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ใกล้จะได้กลับบ้านในเร็ววันนี้แล้ว ผมจะหาของไปฝากแม่ด้วยครับ รักแม่นะครับ และเมื่อคุณยายได้ทราบข้อความในจดหมาย คุณยายก็ยิ้มดีใจอย่างมีความสุข
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ